วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์คมเพชร ฉัตรศุภกุล นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์มาลิณี จุฑุปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นำคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย คณะผู้บริหาร คณาจารย์ พนักงานเจ้าหน้าที่และนักศึกษา จำนวนกว่า สองร้อย คน ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ณ หอประชุมวิชาอัตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการสืบสานส่งเสริม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย รายละเอียดของกิจกรรมประกอบไปด้วย พิธีลงนามถวายพระพร พิธีอัญเชิญพานพุ่มเงินพานพุ่มทอง ถวายราชสักการะ จากตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัย การกล่าวคำถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน พิธีถวายบังคม การแสดงรำถวายพระพร โดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์คณะครุศาสตร์ บรรเลงดนตรีไทย โดยนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะครุศาสตร์ และปิดท้ายด้วยพิธีเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จำนวน แปด คน